สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโหนกระสุน ความตึงเครียดในตะวันออกกลางระหว่างอิสราเอลแล้วก็กลุ่มติดอาวุธในภูมิภาค โดยเฉพาะ กลุ่มฮามาสในฉนวนกาซายังคงดูเดือดนะครับ หลังจากที่อิสราเอลเปิดฉากทำสงครามกับกลุ่มฮามาส กินเวลาเข้าไปเกือบจะหนึ่งปีเข้าไปแล้วนะครับทำให้มียอดผู้เสียชีวิตในฉนวนกาซา ทะลุ สี่หมื่น คนเข้าไปแล้วนะครับ ซึ่งล่าสุดหลังจากที่นายอิสมาอิลฮานิเยผู้นำทางการเมืองของกลุ่มฮามาสถูกลอบสังหารในเตหะรานนะครับทำให้ อิหร่านประกาศที่จะทำสงครามกับอิสราเอลนะครับเพราะว่าอิหร่านเชื่อว่า ผู้อยู่เบื้องหลังในการลอบสังหารนายอิสมาอิลฮานิเยก็คือ อิสราเอลนะครับโดยล่าสุดนะครับอิสราเอลคาดหวังว่าอังกฤษฝรั่งเศส และชาติพันธมิตรของสหรัฐอเมริกานะครับจะเข้าร่วมดำเนินการทางทหารต่ออิหร่านนะครับหากว่าสาธารณรัฐอิสลามเปิดฉากโจมตีอิสราเอลตามที่สัญญาไว้นะครับเพื่อแก้แค้น การสังหารนายอิสมาอิลฮานิเยหัวหน้ากลุ่มก่อการร้ายฮามาสโดยรัฐมนตรีต่างประเทศของอิสราเอลกล่าวเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งความคิดเห็นดังกล่าวนะครับเกิดขึ้นหลังจากที่รัฐมนตรีต่างประเทศของอิสราเอลได้พบปะกับนายเดวิดแลมมี่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหราชอาณาจักรนะครับแล้วก็รัฐมนตรีต่างประเทศของฝรั่งเศสในเยรูซาเล็มซึ่งเขากล่าวว่าอิสราเอลคาดหมายว่าฝรั่งเศสและก็ราชอาณาจักร จะแสดงออกอย่างชัดเจนต่อหน้าสาธารณะไปยังอิหร่านนะครับว่าการโจมตีอิสราเอลเป็นสิ่งที่ไม่อาจยอมรับได้และหากว่าอิหร่านโจมตีพันธมิตรที่นำโดยสหรัฐจะเข้าร่วมกับ อิสราเอลไม่ใช่แค่ปกป้องตนเองเท่านั้นนะครับแต่ยังรวมถึงการโจมตีต่อเป้าหมายสำคัญสำคัญในอิหร่านอีกด้วยก่อนหน้านี้นะครับนายลอยออสตินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของสหรัฐสั่งการให้ส่งเรือดำน้ำติดขีปนาวุธนำวิถีไปยังตะวันออกกลางนะครับแล้วก็ยังมีการสั่งการให้กองเรือบรรทุกเครื่องบินโจมตีอับราฮัมลินคอล์นแล่นไปยังพื้นที่ดังกล่าวเพื่อเตรียมความพร้อมแล้วก็ป้องปรามไม่ให้อิหร่าน โจมตีอิสราเอลนะครับ
โดยล่าสุดนะครับกลุ่มฮิสบอลเลาะห์ที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านนะครับได้ทำคลิปโชว์แสนยานุภาพอำนาจทางทหารของพวกเขานะครับซึ่งเป็นคลิปวิดีโอ โชว์อาวุธ คลังใต้ดินของกลุ่มฮิสบอลเลาะห์นะครับซึ่งถ้าหากจะดูแล้วก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับสำหรับอาวุธเหล่านี้แต่การทำสงครามประสาทของกลุ่มฮิสบอลเลาะห์โดยการโชว์อาวุธ ที่ซ่อนไว้อยู่ใต้ดินนะครับก็ไม่ได้ทำให้กองทัพอิสราเอลเกรงกลัวแต่อย่างใดนะครับมีหนำซ้ำล่าสุด กองทัพอิสราเอลนะครับก็ถล่มโจมตีเข้าไปยังกาซาหลายสิบจุดจนทำให้มีผู้เสียชีวิตเกือบสามสิบรายแต่ถ้าหากจะไปเปรียบเทียบกับอำนาจทางทหารที่สหรัฐ ส่งมายังตะวันออกกลางเพื่อช่วยอิสราเอลแล้ว อาวุธเหล่านี้ของฮิสบอลเลาะห์เทียบไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าสหรัฐอเมริกาส่งมาทั้งเครื่องบินขับไล่ในยุคที่ ห้า อย่างเครื่องบิน เอฟ ยี่สิบสอง Raptor จำนวน สิบสอง ลำนะครับ แล้วก็ยังมีฝูงเครื่องบินรบ ระดับ high-end อีก หลายรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ สิบแปด เอฟ สิบหก เอ สิบ นอกจากนี้สหรัฐก็ยังส่งเรือบรรทุกเครื่องบิน USS อับราฮัมลินคอล์นนะครับ ซึ่งเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินที่อยู่ในชั้นเรือบรรทุกเครื่องบินชั้นนิมิตนะครับของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา โดยเรือ USS อับราฮัมลินคอล์นเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินที่แสดงให้เห็นถึงเทคโนโลยีขั้นสูงของกองทัพเรือสหรัฐ แล้วก็เป็นเรือที่มีความสำคัญเชิงกลยุทธ์ของกองทัพเรือสหรัฐนะครับ โดยเรือบรรทุกเครื่องบินอับราฮัมลินคอล์นมีระวางขับน้ำกว่า หนึ่งแสนห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม ตันนะครับ ที่ขับเคลื่อนด้วยเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ จำนวน สอง เครื่องนะครับ ที่สามารถทำความเร็วได้มากกว่า สามสิบ นอต หรือ ห้าสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีจำนวนลูกเรือ ช่างเครื่องแล้วก็นักบินอยู่ในเรือลำนี้นะครับมากกว่า ห้าพัน นาย และที่สำคัญนะครับสามารถที่จะบรรทุกทั้งเฮลิคอปเตอร์แล้วก็เครื่องบินปีกตึง ได้กว่า เก้าสิบ ลำนะครับ ซึ่งฝูงเครื่องบินขับไล่โจมตีในเรือ USS อับราฮัมลินคอล์นก็จะมีทั้งเครื่องบิน เอฟ สิบแปด Super Hornet นะครับ แล้วก็ยังมีเครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า Lightning ทู ประจำการอยู่บนเรือ USS อับราฮัมลินคอล์นนะครับ โดยเรือ USS อับราฮัมลินคอล์นนะครับเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มเรือโจมตี เรือบรรทุกเครื่องบิน โดยมีเรือ USS อับราฮัมลินคอล์น เป็นเรือธง ของกลุ่มเรือโจมตีนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีเรือพิฆาต ชั้นอาลีเบิร์กอีกประมาณ สาม ลำนะครับ นอกจากนี้ทางสหรัฐอเมริกานะครับก็ยังได้ส่งเรือดำน้ำติดขีปนาวุธพิสัยไกล USS Georgia นะครับซึ่งเป็นเรือดำน้ำอยู่ในคลาสเดียวกับเรือดำน้ำชั้นโอไฮโอ ซึ่งถือเป็นเรือดำน้ำ สุดยอดของกองทัพสหรัฐในขณะนี้นะครับ โดยกองทัพเรือสหรัฐมีเรือดำน้ำชั้นโอไฮโออยู่หลายลำนะครับ โดยเรือดำน้ำในคลาสนี้นะครับสามารถที่จะติดตั้งขีปนาวุธติดหัวรบนิวเคลียร์ไทเดนได้ โดยเรือ USS Georgia เป็นเรือดำน้ำขีปนาวุธพิสัยไกลขับเคลื่อนด้วยพลังงานนิวเคลียร์ ซึ่งเรือดำน้ำ USS Georgia นะครับเข้าประจำการในกองทัพเรือสหรัฐตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ในช่วงเดือน กุมภาพันธ์ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เรือดำน้ำ USS Georgia นะครับก็ได้เข้าอู่ต่อเรือที่นอร์ฟอกนะครับเพื่อทำการซ่อมบำรุงระบบของเรือลำนี้ใหม่ ให้มีความทันสมัยขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถที่ตั้งขีปนาวุธได้เพิ่มมากขึ้น ซึ่งเรือดำน้ำชั้นโอไฮโอเหล่านี้นะครับเป็นเรือดำน้ำที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่กองทัพเรือสหรัฐเคยสร้างมา และที่สำคัญเรือดำน้ำเหล่านี้ยังสามารถที่จะติดตั้งขีปนาวุธทางยุทธวิธีนะครับหรือว่าขีปนาวุธนิวเคลียร์ ไทเดนนะครับ ที่สามารถบรรทุก ไปไหนก็ได้นะครับจำนวน ยี่สิบ ลูก และเรือดำน้ำเหล่านี้นะครับเป็นองค์ประกอบที่สำคัญ ของกำลังรบ ของกองทัพเรือสหรัฐด้วยขีดความสามารถ ของการบรรทุกอาวุธที่มหาศาล และเรือดำน้ำแต่ละลำก็มอบความสามารถที่ยืดหยุ่นในการปฏิบัติภารกิจได้อย่างเหนือชั้น จึงทำให้มันเป็นเรือดำน้ำที่ทรงอำนาจทรงพลัง มีอำนาจการทำลายล้างเหนือกว่าศัตรูเป็นอย่างมาก ซึ่งเคยมีคนกล่าวว่าองค์ประกอบที่สำคัญที่ทำให้กองทัพสหรัฐแข็งแกร่งก็คือ กองเรือดำน้ำติดขีปนาวุธนิวเคลียร์ โดยเรือดำน้ำติดขีปนาวุธนำวิถี ชั้นโอไฮโอมอบความสามารถในการโจมตีและก็ปฏิบัติการพิเศษที่ไม่เคยมีมาก่อนให้กับกองทัพเรือสหรัฐนะครับ ซึ่งแพลตฟอร์มซ่อนเร้นใต้น้ำนี้ ติดด้วยขีปนาวุธทางยุทธวิธีนะครับ แล้วก็มีระบบสื่อสารที่เหนือกว่า สามารถรองรับการโจมตีด้วยขีปนาวุธโทมาฮอค โทมาฮอคเป็นขีปนาวุธร่อนพิสัยไกลนะครับ ที่มีความเร็วไม่ถึงหนึ่งมัคนะครับ จะมีความเร็วประมาณ เก้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ว่ามีพิสัยปฏิบัติการไกลถึง สองพันห้าร้อย กิโลเมตรนะครับ แล้วก็มีอัตราการพลาดเป้าไม่ถึง สิบ เมตร ซึ่งเรือดำน้ำชั้นโอไฮโอนะครับสามารถบรรทุกขีปนาวุธโทมาฮอคได้มากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ลูก และรองรับปฏิบัติการพิเศษใต้น้ำได้อีกด้วยนะครับ เพื่อตอบสนองความต้องการด้านกำลังทางยุทธศาสตร์ของสหรัฐ กองทัพเรือของสหรัฐจึงตัดสินใจเปลี่ยนเรือดำน้ำชั้นโอไฮโอจำนวน สี่ ลำนะครับ ให้กลายเป็นเรือดำน้ำโจมตีภาคพื้นดิน แล้วก็เป็นเรือดำน้ำโจมตีระยะไกล ซึ่งทำให้กองทัพเรือสหรัฐนะครับสามารถใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีเรือดำน้ำที่มีอยู่ได้อย่างเต็มที่ นอกจากนี้อาวุธที่เด็ดของเรือดำน้ำในคลาสนี้นะครับ ก็ยังมี ตอร์ปิโด เอ็ม เค สี่สิบแปด นะครับ ซึ่งเป็นตอร์ปิโดต่อต้านเรือ ที่มีความสามารถพิเศษนะครับ อย่างเช่นถ้าหากยิงไปยังเป้าหมายไม่โดนนะครับ มันก็จะวกกลับมาหาเป้าหมายได้ แล้วก็มีคุณสมบัติพิเศษ สามารถจมเรือของศัตรูได้ ถ้าหากว่ายิงถูกเป้าหมายนะครับ ซึ่งตอร์ปิโดรุ่นนี้นะครับ ก็จะมีราคาเกือบ สองร้อย ล้านบาทต่อหนึ่งลูก และเรือดำน้ำเหล่านี้นะครับ ก็มีท่อยิงตอร์ปิโดอยู่สี่ท่อยิง สามารถที่จะบรรทุกตอร์ปิโด เอ็ม เค สี่สิบแปด ได้ในแต่ละครั้งนะครับ ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ลูก โดยเรือดำน้ำติดขีปนาวุธนำวิถี เอส เอส จี เอ็น ของกองทัพเรือสหรัฐ ในชั้นโอไฮโอก็จะมีอยู่จำนวน สี่ ลำนะครับ ซึ่งจะประกอบด้วยเรือดำน้ำชั้นโอไฮโอ เอส เอส จี เอ็น เจ็ดสองหก เรือดำน้ำฟลอริดา เอส เอส จี เอ็น เจ็ดสองแปด เรือดำน้ำ ยู เอส Michigan เอส เอส จี เอ็น เจ็ดสองเจ็ด แล้วก็มีเรือดำน้ำ USS Georgia เอส เอส จี เอ็น เจ็ดสองเก้า ที่ได้รับการปรับปรุง มาตั้งแต่ช่วงปี สองพันเจ็ด นะครับ ซึ่งการปรับปรุงเรือดำน้ำเหล่านี้นะครับ ก็จะทำให้เรือดำน้ำเหล่านี้สามารถที่จะบรรทุกขีปนาวุธล่อนโจมตีภาคพื้นดินโทมาฮอคได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ลูก บรรจุอยู่ในท่อขีปนาวุธสูงสุด ยี่สิบสอง ท่อ และท่อขีปนาวุธเหล่านี้นะครับยังสามารถบรรจุ อุปกรณ์ สำหรับหน่วยรบพิเศษ และยังรองรับขีปนาวุธประเภทใหม่ๆของกองทัพเรือสหรัฐนะครับรวมไปถึงยานบินไร้คนขับแล้วก็ยานใต้น้ำไร้คนขับได้อีกด้วยนะครับนอกจากนี้นะครับยังมีขีดความสามารถในการรองรับกำลังพลของหน่วยรบพิเศษได้ถึงหกสิบหกนายเรือดำน้ำชั้นโอไฮโอของกองทัพเรือสหรัฐนะครับจะมีอยู่ประมาณสิบกว่าลำซึ่งแต่ละลำก็สามารถที่จะบรรทุก ขีปนาวุธติดหัวรบนิวเคลียร์ได้ทั้งไทเดนหนึ่งไทเดนสองแตกต่างกันไปนะครับซึ่งขีปนาวุธเหล่านี้ก็มีพิสัยปฏิบัติการตั้งแต่ เจ็ดพันสี่ร้อย กิโลเมตรไปจนถึง หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตรนะครับ โดยขีปนาวุธไทเดนหนึ่งและก็ไทเดนสองถือเป็นขีปนาวุธทางยุทธวิธีนะครับที่มีประสิทธิภาพ ที่ดีอันดับต้นๆของโลกและเรือดำน้ำเหล่านี้นะครับสามารถที่จะบรรทุกขีปนาวุธติดหัวรบนิวเคลียร์ได้ แต่ละลำสามารถบรรทุกได้ถึงยี่สิบลูกและทำให้เรือดำน้ำชั้นโอไฮโอสิบกว่าลำเหล่านี้นะครับ เป็นเรือดำน้ำ ที่ทรงอำนาจทรงพลังอันดับต้นๆของโลก และทั้งหมดก็คือเรื่องราวสาระที่ทางช่องโหนกระสุนของเราจะนำเสนอเป็นประจำนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องโหนกระสุนของเราด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมขอบคุณมากครับ